สวัสดีครับผม คลิปนี้ก็จะมา พาดูอะไรล่ะ การล็อกการล็อก text box นะครับ เนี่ย พอเราคลิกขึ้นมา แล้วเราอยากจะล็อกไม่ให้เขาแก้ไขนะครับ แต่เราก็อยากจะโชว์ด้วย มันจะมีอยู่ สอง กรณีนะ ผมก็เพิ่งเจอนะ ผมก็เลยอยากจะแชร์นะครับ มันจะมีล็อกแบบ disable อ่ะ เดี๋ยวลองทำให้ดูนะครับว่ามันต่างกันยังไง ตรงแก้ไขเนาะแก้ไข Modal นะครับ เป็น modal นี่นะครับ ผมจะล็อกรหัสนักเรียนมาให้ไม่ให้แก้ไขนะครับ มาดูว่าล็อกแบบไหนได้บ้าง มันมีล็อกแบบ disable นะครับ disable เราจะเขียนอย่างนี้ก็ได้ หรือเราจะเอาอ่าเอาแค่นี้ก็ได้เหมือนกันนะ ได้ไหมมาลองดูกัน ปึ๊บอ่าล็อกแล้วนะครับ อ่าล็อกแล้ว แล้วถ้าเรานี้ออกก็ได้นะ เวลา บางทีเราเขียนเราไม่อยากให้มันโค้ดยาวเนาะ เราแค่นี้มันก็ล็อกได้เหมือนกันนะครับ ล็อกได้เหมือนกันนะ อ่า หลายคนอาจจะสงสัยทำไมไม่ต้อง refresh พอดีผมทำให้มันดึงมาด้วย Ajax นะครับ มันมัน refresh ในตัวของมันอยู่แล้ว ถ้าไม่เชื่อเดี๋ยวผมจะลองใส่ ค่าอะไรสักอย่างเข้าไปตรงนี้นะ ห้าห้าอย่างนี้นะ เอา ผมเซฟไฟล์นี้แล้วผมก็กดเลย มันก็จะขึ้นมาให้ มีห้าห้าขึ้นมานะครับ ข้อเสียของการ disable คือ มันจะไม่ส่ง ถ้าเรา disable field นี้นะครับ สมมติส่วนมากเราก็จะ disable นะ field ไอ ดี เนาะ พอเราล็อกล็อกอย่างเงี้ย ค่าตัวนี้มันจะไม่ส่งนะครับ มาดูกัน ว่ามันส่งไหม ในไฟล์นี้นะ ผมจะนี่ตรงช่องอัปเดตนะครับ ผมก็จะให้มัน มา echo ตัวแปร เอส คิว แอล ตรงนี้ มันจะมีตัว ไอ ดี มาด้วย แล้วก็ exit ออกไปนะครับ นี่เป็นการ debug นะครับ สมมติเราอยากจะเปลี่ยน ไอ้สองเป็นห้าอะไรเงี้ยนะห้าห้าแล้วอันนี้เป็นปสามอะไรเงี้ยนะครับ เราก็กด นี่ไหมครับ ไอ ดี มันจะไม่มานะ ถ้าเรา disable นะครับ ส่วนอื่นๆมันก็มาปกติเนี้ยห้าห้า คลาสสามอ่านะครับ นี่เป็นข้อเสียของการ disable นะครับ แต่มันก็มีวิธีแก้นะ วิธีแก้ถ้าเราอยากจะ disable นะ เราต้องมา ส่งแนบ แนบ text แนบ ไอ ดี ไปด้วยนะครับ ด้วยการ input นะครับ type hidden นะครับ hidden แล้วก็ name name ก็ไอ ไอ ดี เรานี่แหละ ก๊อปมาเลย ส่ง ไอ ดี ไปแล้วก็ส่ง value ไปด้วยนะครับ value ก็คือไอ้นี่แหละ ค่ามันนี่แหละ ก็มา อย่างนี้นะครับ มันจะส่ง ไอ ดี นะครับ ถ้าเราใช้ disable นะ เราต้องต้อง hidden ส่งตัวแปรไปด้วย input hidden นะครับ มาลองดู ทีนี้มันก็จะเอาอันเก่านี้แหละ เปลี่ยน สอง เป็น ห้า ห้า แล้วก็ไปเป็นปสามเหมือนเดิม ส่งไปปึ้ง นี่นะครับ ไอ ดี มันถึงจะมานะครับ มันถึงจะเอาไปเพิ่มลบ เออเอาไปอัปเดตได้นะครับ ไม่อย่างนั้น ไอ ดี เราจะหายนะครับ มันจะอัปเดตปึ๊บปึ๊บปึ๊บ where ไอ ดี เท่ากับช่องว่าง มันก็ไม่เจอนะครับ อันนี้คือการใช้ disable นะครับอ่าแต่แต่ผมก็เพิ่งเจออีกอันนึงนะ ลบอันนี้ออกไปเลยนะครับ มันคือ มันคืออะไร มันคืออันนี้นะครับ read นะครับ read only นะครับ read only นะ ลบออกอย่างนี้เลย อ่า มาดูว่ามันยังล็อกอยู่ไหม อ่า มันล็อกนะ คีย์ไม่ได้นะครับนะคีย์ไม่ได้นะ พอเป็น read only เราไม่ต้องส่งค่า hidden อะไรนะครับ อ่า สามกัน กดตกลง ปึ้ง เห็นไหมครับ ค่าตัวแปรมันส่งมานะ นี่ ตัวแปรมันส่งมา คือ read only มันแค่บอกว่าอ่านอย่างเดียว แต่มันไม่ได้ มันไม่ได้อ่า disable ก็คือทำให้มันแบบเหมือนว่ามันไม่ได้ใช้งานใช้การไม่ได้ ก็ก็นี่คือข้อแตกต่างระหว่าง disable กับ read only นะครับ ใช้ read only นะครับ ถ้ามันเป็นแบบนี้ เพราะว่าเราจะไม่ต้องมาเขียน hidden hidden อ่า field ไปอีกนะครับ ถ้าเราใช้ disable ผมก็ใช้แต่ disable มาตั้งนานเอามันมี read only ด้วยเหรอวะ ก็เพิ่งหาเจอนะครับ ก็เลย <laughs> เอามาแนะนำนะครับอลองแก้กลับไปเป็นปกติสิ ลองปสามใช้กล้องพบลิ้มวัชรกูลอ้าวมันไปติดตัวนี้ เอาตัวนี้ออกสิครับ อ่า ตัวนี้ออก แล้วก็ refresh หนึ่งที ปึ้ง นี่นะครับ มันก็จะได้นะครับ ไปเป็นป สาม แล้วเลขสองตรงนี้ก็ออกไปแล้วนะครับ เลขห้าสิ เลขห้าไปอยู่ป ห้า อ่ะ ปึ๊บ อ่า นะครับ ก้องภพลิมวัชกุล ป ห้า แล้ว อ่า โอเคนะครับ ก็เป็นเกร็ดเล็กๆน้อยๆเนาะ ผมเจอแล้วผมก็เอามา <laughs> เอามาแชร์แล้วกันเนาะ เผื่อเป็นประโยชน์กับใครหลายๆคนที่ยังไม่รู้นะ ผมก็ใช้ Disable มานานนะครับ ก็ขอบคุณที่แวะเข้ามาชมนะครับผม ถ้าใครอยากได้โค้ดก็มีนะครับ อยู่หน้า codefather dot com นะครับ พิมพ์เข้าไป code ขีด father dot com ผมว่าจะจัดการเว็บแบบใหม่อยู่ พอดีไม่รู้จะไปทางไหนนะครับ นี่ก็เป็นโปรเจกต์นี้นะครับ เล็กๆ เอาไว้เป็น Modal กับ Bootstrap นะครับ ก็เอาไว้ศึกษานะครับ ก็เป็นเหมือนในที่ผมเปิดอยู่นี่แหละ นี่แหละ นี่แหละ ประมาณนี้เลยนะครับ เพิ่มลบแก้ไขค้นหานะครับ ที่จริงมันมีค้นหา แต่ไอ้ตรงเนี้ยผมเพิ่งทำเข้ามาใหม่ มันเป็น Data Table นะครับ ก็ใช้ไม่ยากนะ Data Table นะครับ ถือว่าง่ายมากเลย เดี๋ยวคลิปหน้าจะมาเล่าสู่ฟังนะครับ ว่ามันใช้ยังไงครับ Data Table นะครับ